สวัสดีค่ะทุกคนพบกับโอปอล์ all in นะคะ อัปเดตข่าวคราวในโลกของปีศาจแดงกันประจำวันที่ 24 กรกฎาคมค่ะ ช่วงนี้เราจะพูดถึงตลาดซื้อขายกันค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าแมนยูเองก็ถือว่าเดินเกมไปอย่างรวดเร็วด้วยการปิดดีลมา 2 ดีลแล้วก็คือโจชัวเซิร์กเซแล้วก็เลนี่โยโรนั่นเองในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยแมนยูเองยังคงมองหาเซนเตอร์แบ็กเพื่อที่จะเอาเข้ามาเสริม เพราะว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยก็ปล่อยไปทั้งราฟาเอลวารานซึ่งอันนี้ก็เป็นฟรีเอเจนต์นะคะหมดสัญญา แล้วก็กามาร่าเองเนี่ยก็ย้ายทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็จะมีแฮร์รี่ แม็กไกวร์แล้วก็วิกเตอร์ ลินเดเลิฟตอนนี้ที่ทีมกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ว่ามีทีมใดที่จะยื่นข้อเสนอเข้ามาหรือเปล่า ในขณะที่เซนเตอร์แบ็กของบาเยิร์นมิวนิกอย่างมัตไทเดลิกนะคะที่ก็มีข่าวกันมาสักพักหนึ่งละ ล่าสุดค่ะมีการรายงานจากสื่อสกายเยอรมนีโดยฟลอเรน เพรตเทนเบิร์กนะคะที่เขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยแมนยูยื่นข้อเสนอไปที่บาเยิร์นมิวนิกแต่ว่าราคาต่ำกว่า 40 ล้านยูโร แล้วก็ทำให้บาเยิร์นนั้นปัดข้อเสนอนี้ไป ถ้าพูดถึงเดอลิกแล้วเนี่ยจริงๆ เจ้าตัวก็อยากที่จะย้ายมาร่วมงานกับเอริค เทน ฮากที่ปีศาจแดงนะคะ คือเงื่อนไขข้อตกลงส่วนตัวเนี่ยมันคุยกันได้ละระหว่างนักเตะแล้วก็สโมสรเพียงแต่ว่าไอตัวเลขระหว่างแมนยูกับบาเยิร์นนี่แหละที่มันตกลงกันไม่ได้บาเยิร์นต้องการที่ประมาณ 50 ล้านยูโรนะคะ ซึ่งทางแมนยูก็มองว่ามันเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูง ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าการเจรจามันจะสามารถบรรลุได้หรือเปล่าสำหรับดีลนี้นะคะ ต้องบอกว่าในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กจริงๆแล้วเนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องกับเจอราร์ด แบรนธ์เวตอีกหนึ่งคนเนาะแต่ว่าอันนั้นก็ ทางเอเวอร์ตันค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าตัวเลขที่เขาต้องการที่ 70 ล้านปอนด์ถ้าไม่ได้ในตัวเลขนั้นเขาก็คงเลือกที่จะไม่ขายดีกว่า พูดถึงอีกหนึ่งตำแหน่งในกองหลังสำหรับแบ็คขวานะคะแมนยูก็กำลังมองหานักเตะใหม่ที่จะเข้ามาเหมือนกันทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การที่จะปล่อยวันบิสก้าออกไปได้หรือเปล่าด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มีข่าวกับบาเยิร์นมิวนิกอีกแล้วนะคะสำหรับทางด้านนูแซมาซาราอุยนะคะนี่ก็เป็นเป้าหมายที่เขาบอกว่าตอนนี้ทางแมนยูต้องการที่จะได้ตัวมาเพราะว่าทางเอริค เทน ฮากเขาก็มองว่าถ้าได้นักเตะรายนี้เข้ามามันจะมาช่วยยกระดับฝีเท้าของอันโตนี่ได้เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยอันโตนี่กับมาซาราอุยเนี่ยเคยเล่นกันที่อาแจ็กซ์ตอนนั้นแล้วก็ทำให้แบบอันโตนี่นั้นโชว์ผลงานได้ดีมากๆ รายงานเขาบอกว่าบาเยิร์นเนี่ยต้องการขายมาซาราอุยที่ 17-21 ล้านปอนด์นะคะแล้วก็กระแสข่าวก่อนหน้านี้ที่บอกว่าอันโตนี่น่าจะถูกขายในช่วงซัมเมอร์ก็น่าจะไม่ได้เป็นไปตามนั้นเพราะว่าวันก่อนอปอก็เพิ่งรายงานไปเนาะว่าตัวเอเจนต์ของเขาแล้วก็อันโตนี่นั้นมีความตั้งใจที่จะพิสูจน์ตัวเองต่อในถิ่นโอลด์ทราฟอร์ดแล้วก็ทางเทนฮากเนี่ยเขาก็เชื่อมั่นว่าลูกทีมของเขารายนี้จะยกระดับขึ้นมาได้ก็อาจนี่แหละค่ะจะมองหาตัวช่วยนะคะเป็นแบ็คขวาที่จะมาช่วยกันเล่นเพราะมีความคุ้นเคยกันดีตอนที่เล่นริมเส้นฝั่งขวาอยู่ที่อาแจ็กซ์ปิดท้ายด้วยข่าวคราวของอดีตผู้รักษาประตูแมนยูอย่างดาบิด เด เคอานะคะหลังจากที่อยู่กับแมนยูมา 12 ปีอำลาทีมไปตอนนี้ยังคงสถานะเป็นฟรีเอเจนต์อยู่ท่ามกลางความสนใจของสโมสรไม่ว่าจากซาอุดิอาระเบีย อิตาลี เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ก็อยากจะได้ตัวเขาไปร่วมทีมนะคะ แต่รายงานล่าสุดจาก The Athletic ค่ะเขาบอกว่ามีสโมสรในอังกฤษที่ไม่เปิดเผยชื่อนะคะ มีการติดต่อ เด เคอา ไปเพื่อที่จะดึงตัวมาเฝ้าเสา แต่ เด เคอา ก็ยืนกรานว่าเขาจะไม่รับใช้สโมสรใด ซึ่งเป็นคู่ต่อสู้กับปีศาจแดงค่ะ แล้วก็มีข่าวด้วยนะคะว่าอันนี้บอกก่อนว่าต้องฟังหูไว้หูนะคะ เขาบอกว่า เด เคอา เนี่ยต้องการที่จะกลับมาเฝ้าเสาให้กับปีศาจแดงอีกครั้งถ้าหากว่าเอริค เทน ฮากนั้นไม่ได้นั่งแท่นกุนซือของทีม แต่ตอนนี้เทน ฮากเองก็ยังคงขยายสัญญาออกไปนะคะ ก็ทำให้ดาบิด เคอา นั้นน่าจะไม่ได้กลับมาที่ปีศาจแดง แต่ก็มีการคาดกันว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยอนาคตของ เด เคอา น่าจะได้รับการสรุปว่าสุดท้ายแล้วเขาจะย้ายไปอยู่กับสโมสรใดลีกใด หรือว่าจะยังคงสถานะเป็นฟรีเอเจนต์ต่อไปค่ะ และเพื่อนๆคิดว่ายังไงกับเรื่องนี้หรือว่าอยากได้นักเตะคนไหนเข้ามาร่วมทีมก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะคะ